สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคน ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ วันนี้พาพี่น้องมากินราดหน้า รวมทะเลจ้ะราดหน้าทะเลรวมก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้พามาตำส้มตำให้กินเนาะจ้ะเนาะพามากินราดหน้า ซื้อเขาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ เฮาก็มาปรุงกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ใส่บะหล่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่พริกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ พี่น้องที่เขามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน โอ้ยน้ำเต็มถาดเลยพี่น้อง ถุงเดียวได้จ้ะนี่ หลายแห้งพี่น้อง กินราดหน้าทำทำกลาง ฝนโปรยปลายจ้ะ นั่งกินอยู่หน้าบ้านจ้ะมื้อนี้ อุ้ยสิหล่น กินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บอยู่จ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บแซ่บหลายจ้ะ อืม อืม คอยพายหลายๆเด้อจ้ะเด้อลมแห้ง สามีบ่อยู่จ้ะอยู่แต่ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวก็นั่งกินอยู่ข้างๆนี่แหละจ้ะเขาดูบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ น้ำสิล้นถาดแล้วจ้ะ กินเบิดบ่เนาะจ้ะเนาะถุงบักใหญ่เลย กินของหมักก็แซ่บคือเก่าแต่จ้ะกินย่ำได้ก็แซ่บตลอดเวลา ให้เป็นของที่เฮามักเนาะ จักบาทก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อยากโซ่จักน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งก็ยังดีจ้ะ
โอ้โอ้ฉีกไม่ออก
ราดหน้าก็สิมีแต่กุ้งแต่หมึกเอ๋อกุ้งเพิ่นว่า ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ก็สิมีเห็ดมีหมึกจ้ะมีหมูจ้ะ ก็เป็นผักคะน้าเนาะจ้ะเนาะกุ้งเบิดจ้ะ พี่น้องคนใดหูบ่จ้ะว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นราดหน้า อันนี้เพียรก็บ่ฮู้จ้ะ มาถามพี่
เพราะน้ำมันเอามาราดกับอันนี้
มาถามพี่ มาถามพี่ถามน้องเบิ่งจ้ะว่าเพื่อท่านใดที่สิฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ อืม ไม่หยังก็เสียงบุบบับบุบบับ หิวข้าวไหมพี่น้อง มื้อเช้ากินข้าวกินข้าวเหนียวจ้ะ กินข้าวเหนียวกับอัน อิหยังก่อ ปลาแห้งย่าง กับผัด ผัดสัตว์ป่าจ้ะอย่าให้เว้าเถอะจ้ะเดี๋ยว ป่าใหม่เพิ่นสิตามมาจับเอา กินข้าวเหนียวบ่อยู่ท้องจ้ะ กินข้าวเหนียวคือกินขนม กินลงไป กินลงไปแล้วก็ยึงท้อง แต่ก็มักได้จ้ะมักข้าวเหนียว เสียงลูกสาวสดน้ำ พี่น้อง คิดซะว่าบ่ได้ยินเนาะจ้ะเนาะ หืม ไม่พอเช้ากินหอนเนาะจ้ะเนาะมาเป็นหมู่กินข้าวกันจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรกินอะไรดีเด้อจ้ะเด้อมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลิป